แมรีเซเลสเป็นเรือใบที่มีเสากระโดงหน้าสองเสา มันถูกค้นพบในมหาสมุทรแอตแลนติกในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งมุ่งหน้าไปยังช่องแคบยิบรอลตาร์ แต่กลับไม่พบใครอยู่บนเรือ แมรีเซเลสเป็นเรือใบสองเสาที่มีเสากระโดงหน้ายาว หนึ่งร้อยสาม ฟุต หนัก สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัน สร้างขึ้นในเขตพื้นที่คัมเบอร์แลนด์ของรัฐโนวาสโกเชีย ประเทศแคนาดาในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด และยังเป็นเรือลำแรกที่สร้างขึ้นในบริเวณนี้อีกด้วย ในตอนนั้นมันถูกตั้งชื่อว่า อเมซอน เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้ง ดังนั้นบางคนจึงคิดว่าเรือลำนี้อับปางไปแล้ว ต่อมาเรือลำนี้ได้เกยตื้นอยู่ในอ่าวเกรสเบย์ เนื่องจากถูกพายุในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด และจากนั้นจึงขายต่อให้กับชาวอเมริกันในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า หลังจากที่พวกเขาได้นำอเมซอนมาทำการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นแมรีเซเลสเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน คศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ภายใต้คำสั่งของกัปตันเบนจามินบริกส์ แมรี่เซเลสที่บรรทุกเอทิลแอลกอฮอล์ซึ่งออกเดินทางจากเกาะสตาเตนในรัฐนิวยอร์กและเตรียมมุ่งหน้าไปยังเมืองเจนัวของประเทศอิตาลี นอกจากกัปตันและลูกเรืออีกเจ็ดคนแล้ว ยังมีผู้โดยสารอีกสองคนก็คือ ซาร่าบริกส์ ภรรยาของกัปตัน และโซเฟียบริกส์ ลูกสาววัยสองขวบของเขา รวมทั้งหมดเป็นสิบคน ในวันที่ สี่ ธันวาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เรือแมรี่เซเรส ถูกค้นพบโดย เดอกรีเดีย ที่ได้รับคำสั่งมาจากกัปตันมอร์เฮาส์ ลูกเรือของเดอกรีเดีย คอยเฝ้าสังเกตมันเป็นเวลาสองชั่วโมง ในขณะที่แล่นไปยังช่องแคบยิบรอลตาร์ด้วยความเร็วเต็มกำลัง พวกเขาลงความเห็นว่าเรือแมรี่เซเลสกำลังลอยเคว้งอยู่ แม้ว่าความเร็วของมันจะเร็วมาก แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเรือถูกขับอยู่เลย ลูกเรือดีเวอร์ของเดอกรีเดีย ได้นำลูกเรือขึ้นไปบนดาดฟ้าของเรือแมรี่เซเลส เขาพบว่าเรืออยู่ในสภาพดี และก็มีเครื่องสูบน้ำอยู่บนเรือ แต่ระหว่างดาดฟ้ากลับเต็มไปด้วยน้ำจำนวนมาก ประตูหน้าและวาล์วทั้งหมดล้วนเปิดอยู่ และก็มีสัญญาณของการปล่อยเรือชูชีพ ดังนั้นพวกเขาจึงเชื่อว่าเรือลำนี้ถูกจงใจทิ้งไว้ในทะเล เอทิลแอลกอฮอล์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาร์เรลบนเรือยังคงสภาพเดิม แต่เมื่อขนทั้งหมดออกจากเจนัวแล้ว พบว่ามีเก้าบาร์เรลที่ว่างเปล่า เสบียงและอาหารถูกวางอยู่บนเรือเป็นเวลาหกเดือน นอกจากบันทึกการเดินเรือของกัปตันแล้ว เอกสารทั้งหมดบนเรือก็ได้หายไปหมด วันสุดท้ายที่บันทึกไว้ในสมุดบันทึกการเดินเรือ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ในตอนนั้นเรือแมรี่เซเลสอยู่ในทะเล หนึ่งร้อย กิโลเมตรทางตะวันตกของอาซอเรส ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของโปรตุเกส ในที่สุดภาพพิมพ์หินบนเรือแสดงให้เห็นว่าจะเดินทางถึงเกาะซานตามาเรียในอาซอเรสในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ลูกเรือของเดอกรีเดียได้ขับเรือแมรี่เซเลสไปยังยิบรอลตาร์ ซึ่งพวกเขาได้รับคำชมจากผู้พิพากษา เนื่องจากเรือดังกล่าวลอยอยู่ในทะเล และหากไม่มีคนดูแล ก็มีโอกาสสูงที่จะชนแนวปะการัง และจมลงสู่ทะเล ซึ่งนี่จะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ ในเวลานี้มีเจ้าหน้าที่ศาลทหารกองทัพเรือ เฟรเดริก ฟรันต์ กล่าวว่านี่อาจไม่ใช่แค่ภารกิจกู้ภัยง่ายๆ แต่อาจเป็นการก่อกบฏก็ได้ ในที่สุดศาลก็เอาเงินรางวัลบางส่วนให้กับลูกเรือเหล่านี้ แต่เนื่องจากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นค่าตอบแทนจึงต่ำกว่าที่พวกเขาสมควรจะได้รับเป็นอย่างมาก และกัปตันมอร์เฮาส์ก็ได้รับข้าวของและเงินรางวัลบางส่วนเช่นกัน ยังไม่อาจทราบได้ถึงความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของพวกเขา เนื่องจากไม่พบลูกเรือและผู้โดยสารอยู่บนเรือแมรี่เซเลสเลย ในช่วงต้นปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม แพขนาดเล็กสองลำถูกพบโดยชาวประมงในสเปน ซึ่งแพหนึ่งในนั้นมีศพที่พันด้วยธงของสหรัฐอเมริกาเอาไว้ และแพอีกลำบรรทุกศพไว้สี่ศพ ศพเหล่านี้ถูกสันนิษฐานว่าเป็นลูกเรือของแมรี่เซเลส แต่ต่อมาศพก็ถูกนำไปฝัง ทั้งที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด เรือแมรี่เซเลสยังคงถูกใช้โดยเจ้าของเรือหลายคนเป็นเวลา สิบสอง ปีหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ มีการคาดคะเนมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรือแมรี่เซเลส มีการสันนิษฐานอย่างหนึ่งว่าถังเอทิลแอลกอฮอล์ที่บรรทุกอยู่บนเรือทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ซึ่งกัปตันบริกส์ไม่เคยบรรทุกสินค้าอันตรายแบบนี้มาก่อน และถังทั้งเก้าบาเรลที่สัมผัสกับเอทิลแอลกอฮอล์ทำให้เอทิลแอลกอฮอล์ที่เก็บไว้ระเหยไป กัปตันบริกส์จึงสั่งให้เปิดถังออก แต่ไม่คาดคิดว่าก๊าซพิษและไอน้ำจะพุ่งออกมาจนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นบนเรือ กัปตันบริกส์จึงรีบสั่งให้ทุกคนขึ้นไปบนเรือชูชีพ ซึ่งในตอนนั้นก็ตรงกับสภาพอากาศที่มีลมแรง ดังนั้นลมจึงพัดเรือชูชีพออกจากเรือแมรี่เซเลส เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้าย ดังนั้นพวกเขาอาจจะจมน้ำตาย อดตาย หรือตายจากการถูกแดดเผา ข้อสันนิษฐานอีกประการหนึ่งคือ กัปตันบริกส์นั้นโหดร้ายจนเกินไป จึงก่อให้เกิดการกบฏของลูกเรือ ดังนั้นกัปตันและครอบครัวของเขาจึงถูกฆ่าตาย แล้วพวกเขาก็ใช้เรือชูชีพหนีไป แต่ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ บริกส์ไม่ได้เป็นกัปตันแบบที่จะทำให้เกิดการก่อกบฏของลูกเรือได้ เพราะเขามีชื่อเสียงที่ดีมาก นอกจากนี้ยังมีการสันนิษฐานอีกว่า พวกเขาได้เจอกับพายุทอร์นาโด ซึ่งในกรณีนี้ น้ำทะเลที่อยู่ใกล้เรือแมรี่เซเลสอาจถูกพายุทอร์นาโดดูด และทำให้เรือจมลง ทฤษฎีนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเรือถึงเปียกในตอนที่เดอกรีเดียพบเรือแมรี่เซเลส และยังสามารถอธิบายถึงสาเหตุที่เข็มทิศแตก และเรือชูชีพที่หายไปได้อีกด้วย มีการสืบสวนขึ้นในปีคศสองพันสิบ ซึ่งได้จำลองสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดในเวลานั้น ผู้ริเริ่มการสืบสวนนี้ก็คือ แม็กเกรเกอร์ ผู้สร้างและผู้กำกับของสารคดีเรื่อง The Truth About Mary Celeste และเป็นโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์สารคดีอเมริกัน โดยเธอเริ่มใช้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีล่าสุดในปีคศสองพันสอง เพื่อพยายามไขปริศนาที่มีอายุนับศตวรรษนี้ หลังจากกำจัดความเป็นไปได้ของการก่อเหตุโดยลูกเรือบนเรือ และการระเบิดออกไปแล้ว แม็กเกรเกอร์จึงสงสัยว่า เรือผีเป็นผลมาจากการที่ลูกเรือจงใจละทิ้งเรือ แม็กเกรเกอร์ได้เรียนรู้จากบันทึกการเดินเรือของแมรี่เซเลสว่าในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เรือของพวกเขาจะอยู่ห่างจากเกาะซานตามาเรียในอาซอเรสเพียง เก้าจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งจะสามารถมองเห็นเกาะได้จากระยะไกล นอกจากนี้ เธอยังได้เรียนรู้ข้อมูลที่ลูกเรือของเดอกรีเดียทิ้งเอาไว้อีกด้วย ว่าใน สิบ วันต่อมา พวกเขาได้พบเรือแมรี่เซเลสที่อยู่ห่างออกไป หกร้อย กิโลเมตร ทางตะวันออกของเกาะ แม็กเกรเกอร์พบข้อมูลที่เกี่ยวข้องบางส่วนในระบบข้อมูลทางทะเล และบรรยากาศระหว่างประเทศ ในฐานข้อมูลนี้ได้จัดเก็บข้อมูลทางทะเลทั่วโลกในระหว่างปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ จนถึงปีคศสองพันเจ็ด เอาไว้ แม็กเกรเกอร์กล่าวว่าในจุดนี้บันทึกของอัยการเป็นสิ่งที่สำคัญ เขาเคยเขียนว่าแมรี่เซเลสเดินเรือไปอย่างราบรื่น จนกระทั่งมีความผิดปกติเกิดขึ้นในช่วง ห้า วันสุดท้าย ดังนั้นเขาจึงคัดลอกบันทึกการเดินเรือในช่วง ห้า วันสุดท้ายของเรือลำนี้ออกมา และข้อสรุปของพวกเขาคือ ในเวลานั้นเรือแมรี่เซเลสอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง บันทึกของอัยการยังให้ข้อมูลที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ ก่อนที่จะเข้าใกล้น่านน้ำอซอเรส กัปตันบริกส์ได้เปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ และมุ่งหน้าไปยังเกาะซานตามาเรีย ทางตอนเหนือ อาจจะเพื่อหาที่หลบภัยทางสภาพอากาศที่เลวร้ายในทะเล ในคืนก่อนหน้านั้น ได้บันทึกไว้ในสมุดบันทึกว่า เรือใบแมรี่เซเลสได้ประสบกับพายุในทะเล แต่แม็กเกรเกอร์คาดคะเนว่ามันเป็นเพียงคลื่นที่โหมกระหน่ำและความผิดพลาดของตารางการเดินเรือ ซึ่งไม่เพียงพอที่จะทำให้กัปตันที่มีประสบการณ์การเดินเรืออย่างยาวนาน จะละทิ้งเรือได้อย่างง่ายดาย หลังจากการตรวจสอบเพิ่มเติม แม็กเกรเกอร์พบว่าเรือแมรี่เซเลสได้บรรทุกถ่านหินระหว่างการเดินทางครั้งสุดท้าย และเรือเพิ่งได้รับการปรับปรุงมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้ ในห้องโดยสารก็เต็มไปด้วยฝุ่นถ่านหิน และเศษซากที่เหลือจากการตกแต่ง สิ่งเหล่านี้ได้อุดตันเครื่องสูบน้ำบนเรือ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ผู้คนพบเครื่องสูบน้ำที่ส่วนประกอบถูกถอดออกจากกันอยู่บนเรือ เครื่องสูบน้ำไม่ทำงาน และบริกส์ไม่สามารถบอกได้ว่ามีน้ำทะเลเข้ามาในเรือมากแค่ไหน และเรือก็เต็มไปด้วยสินค้ามากมาย ซึ่งเขาไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้จากการตรวจสอบด้วยตาเปล่า แม็กเกรเกอร์กล่าวในตอนท้ายว่า ไม่สามารถระบุได้ว่ามีน้ำขังมากแค่ไหน และเรือจะจมลงเมื่อไหร่ กัปตันจึงได้ออกคำสั่งให้ทิ้งเรือเพื่อหลบหนีไป แต่สุดท้ายพวกเขาทั้งหมดก็ว่ายน้ำขึ้นมาบนบกไม่สำเร็จ คุณคิดอย่างไรกับการสันนิษฐานนี้ และคุณคิดยังไงอีก หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็เขียนส่งมาได้เลยนะคะ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ